ครับระหว่างนี้ขอเรียน บ้านนะครับที่เป็นเล่มนะครับต้องมีนะครับพร้อม เรียนประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับทางด้านนะครับเหลืออีก30 นาทีนะครับขบวน
ส่งสปายมาแล้ว2 คนตั้งแต่เช้า
นะครับตั้งแต่ 8:30 ถึงเที่ยงนะครับ รบกวนท่านผู้สมัครนะครับที่สนใจนะครับกรอกแบบตอบรับและส่งให้ทางนี้นะครับตั้งแต่ปี 60 61 62 นะครับเป็นใบ ดับในการยื่นเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ลงราย
ถือว่าเป็นหมายเลขลำดับในการยื่น
ค่ะตอนนี้ทางท่านผู้อำนวยการ
คุณวีรพลนะครับ
3